สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ วันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายชวริตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายรักชาติเลิศไกร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจสอบกรณีเกิดเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ เป็นอาคารไม้สองชั้น จำนวนสามคูหา ตั้งอยู่ถนนการุณราช ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี สภ.เมืองสุราษฎร์ธานี เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี และมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี ได้ให้ความช่วยเหลือ ส่งรถดับเพลิงจำนวน ห้า คัน รถบรรทุกน้ำ ห้า คัน จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า อาคารได้รับความเสียหายทั้งหมด ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บ สาเหตุเกิดเพลิงไหม้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานี นายชวริตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้ นางนิยดากุลรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางจาริยาศรีรักษา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาววัชรียวนเศรษฐ์ นักวิชาการแรงงาน ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมสวัสดิการเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพของประชากรวัยแรงงานอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตและผลิตภาพแรงงานภายใต้กิจกรรมส่งเสริมสวัสดิการแรงงานแบบยืดหยุ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่สถานประกอบกิจการจำนวน สอง แห่ง โดยได้รับความช่วยเหลือจากธนาคารออมสินสาขาบ้านนาเดิม ในการส่งเสริมกิจกรรมการออม การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และมีผู้เข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายชวริตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสนิคม จันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบออนไลน์ทางไกล สื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Cloud Meeting เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน นายชวริตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายสัญญาสังสินชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมซักซ้อม การขับเคลื่อนตามแนวทางการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ระดับพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานการประชุมเพื่อร่วมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ปัญหาอุปสรรค รวมทั้งข้อเสนอแนะต่างๆ ไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินการเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีประสิทธิภาพ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับคำร้องคอรเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม แห่ง สี่ คน จำนวนเงินของลูกจ้างรวมประมาณ สามแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ เป็นค่าชดเชยจำนวน สามแสนหกหมื่นหกร้อยหกสิบสอง บาท ค่าจ้างจำนวน สี่พันเก้าร้อย บาท และค่าทำงานในวันหยุดจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ มีผู้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานจำนวน สามสิบเอ็ด คน และได้มีการรับเอกสารด้านความปลอดภัยในการทำงานจำนวน สี่สิบสี่ ฉบับ ผลการปฏิบัติงาน การตรวจเรือณศูนย์แจ้งเรือเข้าออกไปโป้สุราษฎร์ธานี จุดตรวจเรือประมงสวนหน้าดอนสัก จุดตรวจเรือประมงสวนหน้าเกาะสมุย ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการตรวจเรือจำนวน เก้าสิบหก ลำ จำนวนลูกจ้าง สามร้อยยี่สิบเอ็ด คน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และช่องทาง YouTube ของทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ